เทศบาลนครแม่สอดประชุมร่วมเจ้าหน้าที่กรมพลศึกษาในโครงการก่อสร้างสระว่ายน้ำชุมชนค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรภูมิปัญญาสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้รับการมอบหมายจากผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับคณะจากกรมพลศึกษานำโดยนายสุบรรณประครองใจ ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการและมาตรฐานวิชาชีพ พร้อมนายเจนรงค์กันทยะนายช่างโยธา และนายวัฒนะสูตรศรีบานเรือง นายช่างเขียนแบบกรมพละศึกษาที่เดินทางมาประชุมหารือ ในการจัดสร้างโครงการสระว่ายน้ำชุมชนอำเภอแม่สอด โดยมีนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สานติรองนายกเทศมนตรี นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม รักษาการปลัดเทศบาล นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์หัวหน้าสำนักปลัด รักษาการรองปลัดเทศบาลนครแม่สอด สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่ายกองงาน คณะกรรมการประธานชุมชนและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมให้การต้อนรับ พร้อมร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยในที่ประชุมได้มีการชี้แจงให้ที่ประชุมรับทราบ ถึงโครงการก่อสร้างสระว่ายน้ำชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2564 พร้อมการเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ถึงโครงการที่ขอรับการสนับสนุนจากกรมพลศึกษางบประมาณปี 2565 โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างสนามกีฬาอำเภอแม่สอด โครงการก่อสร้างลานกีฬาและนันทนาการชุมชน และเรื่องอื่นๆ หลังการประชุมทางเทศบาลนครแม่สอดได้นำคณะจากกรมพลศึกษา ลงพื้นที่สนามกีฬา 5 อำเภอชายแดน เพื่อดูสถานที่ในการก่อสร้างสระว่ายน้ำชุมชน